ครับหมอเก่ง Channel วันนี้หมอเก่งมาแนะนำเย็นตาโฟเครื่องแน่นนะครับนี่ครับแน่นมากเลยนะครับร้านเส้นเส้นนะครับ อร่อยของแท้แน่นอนนะครับสวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้หมอเก่งจะมาแนะนำร้านอาหารเที่ยงกันวันนี้ครับร้านเส้นเส้น สองห้าห้าแปดนะครับเจ้าของสูตรพร้อมเสิร์ฟนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเจ้าของร้านครับอ๋อชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อตุ้ยครับผม
โอ้วันนี้จะทำเมนูอะไรให้หมอเก่งกินครับ
วันนี้จะทำเมนูบะหมี่เย็นตาโฟครับ
บะหมี่เย็นตาโฟ
ครับผม
โอ้ทำยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
เส้นมีไหนครับเส้น
นี่ครับเป็นเส้นบะหมี่ครับ
โอ้เอามาจากไหนครับเส้นบะหมี่ครับ
เส้นเส้นบะหมี่เป็นเป็นเส้นที่เราซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปครับ
โอ้ขั้นตอนทำทำไปเลยครับ
ครับผม
ลวกน้ำอะไรครับ
ตอนนี้เราล้างแป้งออกจากเส้นก่อนครับ
ทำไมต้องล้างแป้งออกจากเส้นครับ
คือการที่แป้งมันเยอะมันจะทำให้เส้นมันเหนียวมันหนืดครับ
ล้างแล้วก็ทำอะไรต่อครับลวก
ลวกครับ ใช้เวลาลวกประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีครับ
อืม ทำไมถึงถึงหนึ่งนาทีครับ
ถ้าเกินนี้เส้นมันจะเละครับ
นี่ครับอะไรครับอ๋อ โอ้ เมนูอะไรนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับลืมชื่อแล้วครับเมนูนี้ครับ
บะหมี่เย็นตาโฟ
บะหมี่เย็นตาโฟครับ
ชื่ออะไรครับมีเย็นตาโฟ
อันนี้หมูบะช่อนะคะนี่ทำสดๆเลยนี่ค่ะ
โอ้ทำทำยากไหมอันนี้หมูบะช่อ
นี่ค่ะทำ
นี่ครับ
โอ้ทำยังไงครับทำ
สดๆ
ไม่ยากครับ
ยังไงนี้ไม่ยากเลยเนาะ
ไม่ยากครับ ครับ เราหมูบดมาแล้วก็
มาปรุง
มาปรุงแล้วก็ทำให้เป็นแผ่น
ทำทำทำเองเลยใช่ไหมครับหมูนี้ครับ
ทำเองครับทำเอง
อันนี้เมนูขึ้นชื่อของร้านเลยไหมครับ
ครับผม
อ๋อ ใส่ครบเครื่องทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างครับ
โอ้นี่เมนูประจำของหมอเก่งนะครับเย็นตาโฟอะไรนะครับ
เครื่องแน่นค่ะ เย็นตาโฟเครื่องแน่นค่ะ
เครื่องแน่นครับ
เย็นตาโฟเครื่องแน่น อ้าวเย็นตาโฟถึงทำเองไหมเย็นตาโฟ
น้ำเย็นตาโฟนี่ก็ทำเองนะคะ
โอ้ตื่นทำตั้งแต่ตีไหนครับ
โอ้โหตีอะไรดีเนาะ
ตื่นแต่เช้าหรือว่าทำไว้อยู่ได้กี่วันเย็นตาโฟอยู่ได้กี่วัน
ก็มี ก็ประมาณ
เราทำครั้งหนึ่งได้สองถึงสามวันครับ
สองถึงสามวัน
ค่ะ อ่า
อ่าก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับนี่ครับเย็นตาโฟครับ โอ้รสชาติน่ากินมากเลยนะครับ ครับเมนูของหมอเก่งครับ
เสร็จแล้วครับ
โอ้น่ากินมากเลยนะครับขอบคุณมากครับผู้ชมไหมครับ
ถึงท่าน
หมอเก่ง Channel ครับเป็นแฟนช่องหมอเก่ง Channel วันนี้ครับ
ครับผมถ้าได้ แวะเวียนมาที่มุกดาหารก็ เชิญเข้ามาชิมได้ครับ
ร้านนี้เข้าโครงการคนละครึ่งไหมครับ
ที่ร้าน
เข้าโครงการอยู่ใช่ไหมครับร้านคนละครึ่ง
ครับเข้าโครงการอยู่ครับผม
อ๋อเชิญชาวมุกดาหารมาใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับคนละครึ่งนะครับ
ได้ครับ
ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมไหมครับสุดท้ายแล้วครับ
ฝากติดตามร้านด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามหมอเก่ง Channel ด้วยครับผม
หมอเก่ง confirm ครับร้านนี้ครับสะอาดอร่อยถูกใจแน่นอนครับขอบคุณครับ กินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวหมอเก่งก็จะมาจ่ายตังค์นะครับ จ่ายแอปคนละครึ่งนะครับ
ค่ะ
ร้านค้าก็กดตรงนี้เลยครับ
ระบุจำนวนเงินนะคะ
จำนวนนะครับร้อยหนึ่งนะครับนี่ครับร้านค้าก็ระบุร้อยหนึ่ง
สแกนตามนี้เลยค่ะ
แล้วหมอเก่งก็จะมาสแกน คิว อาร์ code ตามนี้นะครับร้อยหนึ่งหมอเก่งก็ต้องจ่ายแค่ห้าสิบบาทเนาะ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลย ใช่ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวหมอเก่งสแกนก็เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับหมอเก่งกินสองจานเลยนะครับ
ครับก่อนนะครับ
วันนี้ครับทั้งหมดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับนี่หมอเก่งจ่ายคนละครึ่งจ่ายแค่ ถ้วยแรกสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ถ้วยที่สองก็ห้าสิบบาทนะครับเห็นไหมครับนี่ครับสาธิตในการใช้ ร้านเส้นๆนะครับเชิญทุกท่านมาใช้สิทธิ์เลยนะครับคนละครึ่งนะครับขอบคุณครับ